สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับอยากจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้เองเนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับได้ติดโควิดเพิ่มขึ้นหรือว่าจำนวนผู้ป่วยของโควิดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากในช่วงของเทศกาลหยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมารวมไปถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะครับก็มีจำนวนของผู้ตัวเลขเนี่ยที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังการที่เราสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถป้องกันได้นะครับถ้าหากเราดูแลสุขภาพกันดีนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยห่างไกลต่อโรคได้และรวมไปถึงนะครับการดูแลสุขภาพด้านการออกกำลังกายการรับประทานอาหารหรือว่าการพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการดูแลสุขภาพหรือว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพของคนใกล้ชิดตัวคุณเองและก็คนรอบข้างด้วยนะครับพูดถึงรายละเอียดของข่าวแนวนี้เลยละกันนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Kick Off สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้มีการมาครับร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเดินทางมาถึงในส่วนของประตูสระเกตนครนะครับในเรื่องของชมรมประธานอสมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผูกผ้าขาวม้าในการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็คณะโดยมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับให้การต้อนรับอีกเช่นเดียวกัน ทางด้านของท่านรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติได้กล่าวนะครับว่าประเทศไทยนะครับได้มีการขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของคนไทยในการรับบริการสุขภาพเมื่อเจ็บป่วยและส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายสาธารณสุขนะครับที่สำคัญและมีการนะครับดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นการคลายความกังวลนะครับเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายทางสุขภาพสามารถนะครับทำให้ครัวเรือนเนี่ยที่มีความยากจนนะครับได้มีการเข้าถึงการบริการทางด้านสุขภาพซึ่งการขับเคลื่อนในการต่อเนื่องนะครับจากนี้ไปนั่นก็คือการยกระดับนะครับเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวโดยการนำเทคโนโลยีนะครับหรือว่าดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการอำนวยความสะดวกเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้ารับการบริการสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็วด้วยบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับคุณผู้ฟังในการเข้ารับการบริการนะครับในสถานโรงพยาบาลของรัฐเอกชนและคลินิกแลบและยารักษาใกล้บ้านนะครับเพื่อที่จะเป็นการเชื่อมโยงตามนโยบายทำให้คนไทยทุกคนนะครับได้รับการส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรครักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มการเข้าถึงการบริการทางด้านสุขภาพอีกด้วย ภายใต้ในส่วนของนโยบายของทางรัฐบาลครับโดยทางด้านของท่านนายกเองและคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการสุขภาพนะครับของสาธารณสุขของประเทศไทยให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืนโดยนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการทำให้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนได้รับการส่งเสริมทางด้านสุขภาพเพื่อเป็นการฟื้นฟูนะครับทางด้านสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงการบริการนะครับทางด้านสาธารณสุขทำให้คนไทยนะครับทุกคนเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงพร้อมทั้งนะครับพลเมืองที่มีคุณภาพสุขภาพชีวิตที่ดีรวมไปถึงนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประเทศไทยพร้อมขอบคุณนะครับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกคนนะครับพี่น้องชาวอสมและภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐเอกชนและก็ภาคประชาสังคมที่ร่วมกันในการขับเคลื่อนการพัฒนานโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาโดยตลอดสองทศวรรษ และยังมีความร่วมมือนะครับในการสานต่อขยายผลดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับก็ได้มีการกล่าวอีกนะครับว่าที่ผ่านมานะครับเมื่อประชาชนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหน่วยบริการนะครับจะพบปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลประวัติการรักษาพยาบาลเนื่องจากนะครับข้อมูลนะครับในส่วนของการรับบริการทางการแพทย์ของแต่ละหน่วยนะครับไม่ได้เชื่อมโยงกันทำให้นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเสียเวลาในการรวบรวมข้อมูลการรักษาพยาบาลของตนเองจากสถานพยาบาลต่างๆซึ่งอาจจะทำให้ไม่สะดวกนะครับแล้วก็เป็นภาระในค่าใช้จ่ายแฝงขณะที่แพทย์นะครับและผู้รักษามักจะได้ข้อมูลนะครับไม่ครบถ้วนอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อกระบวนการการรักษาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติการรักษาประวัติการแพ้ยาการฉีดวัคซีนผลตรวจนะครับจากห้องตรวจนะครับปฏิบัติการที่ผ่านมาเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับต่อการรักษานะครับคุณผู้ฟังโดยในหน่วยบริการอื่นๆนะครับเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินทางรัฐบาลเองจึงได้มีการยกระดับสามสิบบาทนะครับให้สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเข้ารับการบริการในสถานพยาบาลทุกเครือข่ายของทางภาครัฐและเอกชนโดยในการพัฒนาระบบบริการและเชื่อมโยงข้อมูลหรือว่าฐานข้อมูลของสุขภาพครับของผู้ป่วยเนี่ยเข้าด้วยกันเพื่อเป็นการช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีการเข้าถึงและก็ลดขั้นตอนนะครับของการหาข้อมูลนะครับได้ง่ายมากที่สุดทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองครับกำหนดขับเคลื่อนนะครับสี่จังหวัดนำร่องครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือจังหวัดแพร่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดร้อยเอ็ดจากนั้นนะครับระยะที่สองนะครับจะเป็นการขยายต่ออีกแปดจังหวัดนะครับนั่นก็คือเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญและพังงา และขยายอีกนะครับทั่วประเทศนะครับภายในหนึ่งปีโดยมีการจัดเปิดตัวนะครับขึ้นในที่จังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับในส่วนของสามจังหวัดนำร่องนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลต่างๆนะครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นร้านยาคลินิกหรือว่าแลบเวชกรรมและรวมไปถึงคลินิกทันตกรรมและโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพบว่านะครับก็มีความพร้อมในการขับเคลื่อนแบบเต็มรูปแบบโดยท่านรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการแสดงความยินดีนะครับในการมาเปิดงานในครั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังตามนโยบายนะครับในเรื่องของการจัดโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่พร้อมขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานภาครัฐและเอกชนสภาวิชาชีพต่างๆนะครับรวมไปถึงประชาชนพี่น้องอสมในจังหวัดร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียงและรวมไปถึงจังหวัดนำร่องต่างๆได้ให้การร่วมมือในการผลักดันนโยบายนี้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์นะครับสูงสุดต่อพี่น้องประชาชนซึ่งการยกระดับนะครับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเข้ารับการบริการในการรักษาในสถานพยาบาลทุกที่ของภาครัฐและเอกชนเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลนะครับที่ได้มีการแถลงต่อรัฐสภาและเป็นนโยบายนะครับเน้นหนักนะครับในเรื่องของทางด้านกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มและทุกพื้นที่ผลักดันนะครับให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการทุกระดับทุกสังกัดและยกระดับหน่วยบริการนะครับในโรงพยาบาลอัจฉริยะนำเทคโนโลยีนะครับดิจิทัลเข้ามาประยุกต์ใช้ในการจัดบริหารการจัดการทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์การออกใบรับรองแพทย์นะครับเป็นแบบดิจิทัลใบสั่งยาและใบสั่งแลบออนไลน์นะครับการแพทย์และก็เภสัชกรรมทางไกลการนัดหมายออนไลน์ส่งยาและเวชภัณฑ์นะครับไปถึงบ้านหรือว่า Health Rider และรวมไปถึงนะครับการส่งยาทางไปรษณีย์โดยคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับทางด้านของไซเบอร์และการคุ้มครองนะครับข้อมูลส่วนบุคคลทำให้ช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลนะครับลดระยะเวลาในการรอคอยลดลงเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของทางรัฐบาลเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวจะช่วยนะครับให้คนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพได้ทุกที่ให้คนไทยทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีพลังในการดำเนินชีวิตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นกำลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยต่อไปนะครับ จากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็พูดคุยครับกับในส่วนของผู้แทนจังหวัดต่างๆนะครับที่ได้มาร่วมกันในส่วนของงานครั้งนั้นอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่านโยบายสามสิบบาทของทางด้านของทางรัฐบาลครับจะเป็นไปอย่างไรซึ่งถ้าหากมีการใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวแล้วก็สามารถเข้ารักษานะครับโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือภาครัฐเอกชนได้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีที่ลดความแออัดให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการแบบเต็มพื้นที่นะครับ อีกด้านนึงครับเกี่ยวกับทางด้านของโรคภัยไข้เจ็บครับคุณผู้ฟังไข้หวัดดินนะครับหรือว่าโรคไข้ดินครับคุณผู้ฟังเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเลี่ยงสัมผัสดินและน้ำนะครับเมื่อมีแผลครับคุณผู้ฟังสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบเอ็ดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเตือนโรคดังกล่าวครับคุณผู้ฟังหรือว่าโรคไข้ดินเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคไตเรื้อรังโรคทาลัสซีเมียและโรคภูมิแพ้หรือว่าแพ้ภูมิคุ้มกันของตนเองและก็หลีกเลี่ยงนะครับในส่วนของการสัมผัสดินและน้ำนะครับเมื่อมีบาดแผลไม่เดินเท้าเปล่านะครับบนน้ำท่วมแล้วก็ควรสวมใส่รองเท้าบูทนะครับเมื่อต้องเดินลุยน้ำดื่มน้ำนะครับจากแหล่งที่มาที่สะอาดนะครับหรือว่าน้ำต้มสุกหากมีอาการนะครับไข้ร่วมกับประวัติการสัมผัสดินและแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับโดยไม่ได้ป้องกันก็ควรรีบพบแพทย์โดยทันทีเพื่อเป็นการซักถึงประวัติและก็วิธีการในการรักษาต่อไปนะครับ ทางด้านของนายแพทย์หิรัญวุฒิแพร่คุณธรรมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการเปิดเผยอีกนะครับว่าสถานการณ์โรคเมลิออยโดซิสนะครับหรือว่าไข้ดินนะครับที่พื้นที่สุขภาพที่สิบเอ็ดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาพบว่านะครับมีผู้ป่วยทั้งสิ้นกว่าห้าสิบหกรายเสียชีวิตห้ารายผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวนสองรายชุมพรหนึ่งรายและพังงาอีกหนึ่งรายและจังหวัดภูเก็ตหนึ่งรายกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดนะครับคือกลุ่มอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปรองลงมานะครับก็คือกลุ่ม ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีอาชีพที่มีจำนวนผู้ป่วยสูงสุดนะครับนั่นก็คือรับจ้างนะครับหรือว่ารอรับส่งนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรจังหวัดที่มีอัตราการป่วยสูงนะครับอย่างเช่นสุราษฎร์ธานีเนี่ยรองลงมาก็เป็นภูเก็ตพังงาชุมพรระนองและกระบี่แล้วก็รวมไปถึงนะครับนครศรีธรรมราชโดยโมเดลดังกล่าวนะครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของไข้ดินนะครับหรือว่าโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียโดยเชื่อว่านะครับอยู่ในดินและก็น้ำเข้าสู่ร่างกายนะครับได้สามวิธีวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือบาดแผลติดเชื้อนะครับแช่ไว้ประมาณสองนาทีอันที่สองนะครับคุณผู้ฟังดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารนะครับที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไปนะครับคุณผู้ฟังและอันที่สามนะครับการสูดหายใจเอาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับจากดินที่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่เข้าไป หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังแต่ละคนเองเนี่ยจะมีอาการของโรคนะครับส่วนใหญ่ที่มักจะเริ่มต้นมีความคล้ายคลึงกันจะทำให้นะครับวินิจฉัยโรคลำบากนะครับคุณผู้ฟังโดยต้องอาศัยในการตรวจเฉพาะนะครับทางด้านแลบหรือว่าการบริการนะครับเพื่อให้ได้รู้ว่าได้มีการแบบตรวจแบบตรงจุดด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง อีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทานผลไม้ครับคุณผู้ฟังโดยองค์การอนามัยโลกนะครับมีคำแนะนำให้เรานะครับได้มีการบริโภคผักและผลไม้นะครับไม่ต่ำกว่าวันละสี่ร้อยกรัมต่อวัน โดยนะครับก็มีประโยชน์อย่างมากมายนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความหวานนะครับจากผลไม้นะครับก็มาจากในส่วนของกลูโคสนะครับแล้วก็ซูโครสนะครับน้ำตาลที่ต้องใช้ฮอร์โมนนะครับหรือว่ารวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อาจจะสร้างความหวานและสร้างความแตกต่างได้เช่นเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับคุณผู้ฟังสี่หลักที่เราต้องมาทำความรู้จักในเรื่องของการกินผลไม้ครับคุณผู้ฟังผลไม้หวานน้อยนะครับไม่ได้ดีเสมอไปครับคุณผู้ฟังหลายคนเองก็มีหลักฐานนะครับในเรื่องของการเลือกบริโภคผลไม้ไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ฟังให้เลือกในบริเวณผลที่หวานน้อยที่สุดแต่ไม่ใช่นะครับในทุกๆกรณี เพราะว่านะครับในส่วนของผลไม้บางประเภทนะครับแม้รสชาติจะหวานแต่กลับมีส่วนประกอบนะครับของน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ฟรุโตสนะครับในสัดส่วนที่สูงแล้วก็รวมไปถึงนะครับการหากให้บริการโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าไม่มีความระมัดระวังผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับต่อโรคเบาหวานนะครับก็คือคนที่ได้รับหน้าที่ในการทำตรงนั้นด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ในส่วนที่สองนะครับผลไม้อบแห้งครับก็ต้องมีความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกเกดนะครับลูกพลัมพุทราจีนนะครับอินทผลัมแม้ว่าจะเป็นชนิดที่ไม่ได้พบระบุนะครับหรือว่าในระบบของการเพิ่มน้ำตาลโดยในส่วนของการนำไปแช่อิ่มหรือว่าคลุกพริกเกลือครับคุณผู้ฟังก็ต้องมีการบริโภคอย่างต่อเนื่องอยู่ดีนะครับนอกจากในส่วนของการทำน้ำแล้วนะครับก็พันธุ์อื่นๆอีกเช่นเดียวกันผลไม้ที่ดีนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าผลไม้ที่สดดีเนี่ยคำแนะนำของผู้บริโภคนะครับโดยผลไม้นะครับควรบริโภคนะครับผลไม้อย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นประจำทุกวันมุ่งไปที่นะครับผลไม้ที่สดเท่านั้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับการที่ไม่อาจจะทดแทนได้นะครับด้วยผลไม้แปรรูปนั่นเองครับคุณผู้ฟัง และอันที่สี่นะครับการกินผักนะครับให้มากนะครับกว่าผลไม้เป็นการปฏิบัติตามข้อแนะนำนะครับในเรื่องของผู้บริโภคนะครับ ผักผลไม้นะครับไว้อยู่สี่ร้อยกรัมต่อวันเพื่อเป็นการเพิ่มสุขภาพนะครับแล้วก็ความห่วงใยจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับด้วยการบริโภคผักก่อนนะครับเป็นอันดับแรกและผลไม้นะครับเป็นในส่วนของลำดับถัดไปด้วยนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังการดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ขอย้ำเตือนอีกรอบนึงนะครับว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวท่านเองคนในครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจนะครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับถ้าอยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนแล้ววันนี้ผมเอกพลนิวมีนชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน